แล้วก็นี่ล่าสุดในเพจ Drama Addict นะครับ ก็มีการโพสต์ว่าจริง ๆ แล้วการขายบัญชีม้าเนี่ย มันมีในกลุ่ม Facebook เลยนะ ขายวันหนึ่ง
ว่ารับเปิดบัญชี
รับเปิดบัญชี วันหนึ่งเป็นร้อยบัญชี
ใช่
เนี่ยถามว่าตำรวจไม่รู้เหรอ ว่ามันมีกลุ่มแบบนี้อยู่
อืม ใช่ ไม่เราก็ต้องเตือนต้องเตือนกันบ่อยๆเลยว่าคนที่แบบว่าไปเปิดรับจ้างเปิดบัญชีม้าเนี่ย
อืม
มันมีความผิด บางคนรับจ้างเปิดได้ค่าค่าแรงอย่างที่บอกไปสามร้อยห้าร้อยแต่มันไม่คุ้มเลยกับการที่มา
ใช่
ถูกจับ
ต้องมาถูกจับเป็นจำเลยขึ้นส่งขึ้นศาลติดคุกกัน
อืม ถ้าถูก ใช่ ถ้าถูกจับนะ
นะ
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอาจมีโทษจำคุก
อืม
หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับอีกสองหมื่นถึงสองแสน
ใช่
บาทเลยนะ
ใช่ได้ห้าร้อยห้าร้อยสามร้อยแล้วไปเสียเป็นแสนสอง่แสนอ่ะก็คิดดีๆอย่าไปเที่ยวเปิดบัญชีให้ใคร
ใช ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง